นอกจากกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในพื้นที่ส่วนกลางหรือกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ หลายๆจังหวัดอย่างที่เราได้คุยกันเมื่อตอนต้นนะครับ
ค่ะ
มีการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ประชาชนทั่วประเทศได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เริ่มกันที่จังหวัดเชียงรายก่อนเลยนะครับ ที่บริเวณลานสาธารณประโยชน์พุทธมณฑลสมโภช เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีเมืองเชียงรายนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายชรินทร์ทองสุข นำข้าราชการทหารตำรวจ จิตอาสาพระราชทานและประชาชน ร่วมกันปลูกต้นไม้ หนึ่งพัน ต้น เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ยังร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทำความสะอาดภายในบริเวณพุทธมณฑลสมโภช เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีเมืองเชียงรายอีกด้วย
ส่วนที่จังหวัดแพร่ค่ะนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่สางหมู่ที่สองตำบลบ้านปงอำเภอสูงเม่นโดยร่วมแรงร่วมใจกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างเช่นเก็บขยะมูลฝอยตัดหญ้าทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบและปลูกต้นไม้เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ของอ่างเก็บน้ำแม่สางให้สะอาดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ส่วนที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยผักไลอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ทางสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพชรบูรณ์ และองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโคก จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ เพิ่มจำนวนสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยมีนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้นำทุกภาคส่วนร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน สองแสน ตัวลงในอ่างเก็บน้ำห้วยผักไลแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันเพื่อสร้างความยั่งยืนต่อไป
ต่อที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลณวัดกลางเหนือที่อำเภอบ้านลาดในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อแสดงพลังแห่งความสามัคคีและความจงรักภักดีของพสกนิกรโดยร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีและเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีเจ้าอาวาสวัดหนองจอกอำเภอท่ายางนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่จิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสา จากทั้งภาครัฐและเอกชน กล่าวคำปฏิญาณ เราทำความดีด้วยหัวใจดังกึกก้อง และได้ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาด ทาสีกำแพง บริเวณริมสระน้ำภายในวัดกลางเหนือ ให้สะอาดร่มรื่น ถือว่าเป็นกิจกรรมรวมพลังแห่งความจงรักภักดี ที่ชาวเพชรบุรีมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
และที่โรงเรียนบ้านนาดอกไม้ผดุงวิทยาหมู่ที่ หก ตำบลนาดอกไม้ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร นายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีปลัดจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ นายอำเภอเมืองสกลนคร จิตอาสาพระราชทาน ได้ร่วมกันทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ และร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ภายในบริเวณโรงเรียนบ้านนาดอกไม้ผดุงวิทยา นอกจากนี้ยังได้ออกหน่วยจิตอาสาให้บริการตัดผมฟรี แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อีกด้วย
เราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าดูประเด็นร้อนโดยเฉพาะเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ